เออคุณครับคุณ
ฮะ
พอดีคุณทำของตกไว้ครับ
โอ้ my god สร้อยทองซะด้วย ลาบลอยแล้วเรา อุ้ย ของฉันจริงๆด้วยค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ
เออคุณครับ
ครับ
เออคุณทำเงินหล่นไว้ครับ
ใช่เงินของผมจริงๆนะครับ ขอบคุณนะครับพี่
เออคุณครับ
มีอะไรเหรอครับ
เออคุณทำแหวนตกไว้ครับ
เฮ้ย นี่มันแหวนทองนี่นะ เออแต่แหวนนี้ไม่ใช่ของผมนะครับ
อ๋อผมว่าน่าจะเป็นของคุณนั่นแหละครับเพราะว่าตั้งแต่เช้าเนี่ยยังไม่เห็นใครผ่านทางนี้นอกจากคุณเลยครับผมว่าคุณเก็บไว้เถอะครับ
จะให้ผมเก็บไว้ได้ไงล่ะครับ ก็แหวนนี้มันไม่ใช่ของผม ถ้าเกิดว่าเจ้าของตัวจริงเขากำลังตามหาแหวนอยู่แล้วครับ งั้นเอางี้ดีกว่านะครับ ผมฝากพี่ตามหาเจ้าของแล้วกันนะครับ
ครับ
นี่ ฉันว่าพวกนายสองคนอะรีบถอนตัวออกไปดีกว่า ไม่ต้องมานั่งรอสัมภาษณ์ให้เสียเวลาหรอก เพราะว่ายังไงอะฉันก็คือตัวจริง
ตัวจริงยังไง คุณลองบอกผมมาสิว่าคุณมีดีอะไรถึงได้มั่นใจว่าบริษัทจะรับคุณเข้าทำงาน
ก็นะ ฉันเนี่ยเรียนจบปริญญาโทสาขาการตลาดมาจากเมืองนอก แถมยังเคยทำงานที่ต่างประเทศมาตั้งหลายปี โปรไฟล์ดีขนาดเนี้ย ยังไงเขาก็ต้องเลือกฉันแน่นอนจ้ะ
ผมว่าคุณก็มั่นหน้าเกินไปถึงผมจะเรียนจบจากมหาลัยในเมืองไทยแต่ผมก็มั่นใจว่าประสบการณ์ในการทำงานในสายนี้ของผมอะไม่น้อยไปกว่าคุณหรอก
Stop ฉันไม่อยากฟังอย่ามาขี้โมดีกว่า
ใครกันแน่ที่ขี้โม้
พอพอพอเลยครับพวกคุณ อย่าเพิ่งทะเลาะกันเลยครับ พวกเรามาสัมภาษณ์งานพร้อมกัน มันก็มีสิทธิ์เท่าเทียมกันนะครับ และอีกอย่างหนึ่ง สิทธิ์ในการเลือกก็เป็นของเจ้าของบริษัทเท่านั้นนะครับ ที่จะเลือกใครว่าเหมาะสมกับบริษัทเขาที่สุด เราอย่าเพิ่งมาตัดสินกันเองเลยดีกว่านะครับ
ใช่ครับผมก็คิดเหมือนคุณนั่นแหละแต่ยายนี่เขา
ทำไม ทำไม ฉันทำไม ฮะ
พอเลยครับ ผมบอกให้พอไงครับ
สวัสดีค่ะ ฉันชื่อแอนนะคะ เป็นเจ้าของบริษัทที่จะมาทำการคัดเลือกพนักงานแล้วก็สัมภาษณ์พนักงานด้วยตัวเองในวันนี้
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ <coughs> สวัสดีค่ะ ฉันน้ำชานะคะ ผู้สมัครหมายเลข1ผู้ที่มีความเพียบพร้อมทุกอย่างตามที่บริษัทต้องการเลยค่ะ
ส่วนผมชื่อปอนนะครับ ผมมั่นใจว่าผมมีคุณสมบัติตามที่ทางบริษัทระบุไว้ทุกอย่างครับ
อ่ะ ผมชื่อไอซ์นะครับ ถึงคุณสมบัติของผมจะไม่ได้เทียบเท่าสองคนนี้ แต่ผมพร้อมที่จะทำงานครับ และก็พร้อมเรียนรู้งานตลอดเวลานะครับ
ฉันได้อ่านเรซูเม่ของพวกคุณทั้ง3คนแล้วนะคะ แล้วฉันเนี่ยก็ได้ทำการคัดเลือกพนักงานไว้เรียบร้อยแล้วด้วย เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ฉันขอแจ้งผลการคัดเลือกเลยก็แล้วกัน ฉันขอเลือกคุณไอซ์เข้าเป็นพนักงานบริษัทของฉันค่ะ
What อะไรกันคะเนี่ย พวกเรายังไม่ได้สัมภาษณ์เลยนะคะ แต่ทำไมคุณถึงเลือก นายคนนี้เหรอคะ นายคนนี้มีดีกว่าฉันตรงไหนคะ
ใช่ครับ ผมว่าคุณแอนลองสัมภาษณ์พวกเราก่อนจะไม่ดีกว่าเหรอครับ
ฉันว่านะคะไม่ต้องสัมภาษณ์ให้เสียเวลาหรอกค่ะเรื่องความสามารถเนี่ยพวกคุณทั้งสามคนก็มีเหมือนเหมือนกัน แต่สิ่งที่คุณไอซ์มีมากกว่าพวกคุณสองคนก็คือความซื่อสัตย์ ซึ่งนั่นน่ะไม่มีระบุในประวัติการศึกษาของพวกคุณเลย คุณลองคิดดูดีๆสิคะว่าตอนที่คุณก้าวเข้ามาในบริษัทเนี่ยคุณเจอกับเหตุการณ์อะไรบ้าง เดเข้ามานี่สิ ถ้าเกิดว่าพวกคุณเนี่ยจำรปภคนนี้ได้ พวกคุณก็น่าจะจำได้ว่าพวกคุณเนี่ยได้เก็บของอะไรที่ไม่ใช่ของพวกคุณไป ใช่ไหมเบ ฉันว่าพวกคุณน่าจะได้คำตอบแล้วนะคะ ถ้าอย่างนั้นฉันขอเชิญพวกคุณสองคนเนี่ยออกจากบริษัทของฉันไปได้แล้วค่ะ ที่นี่ไม่มีที่สำหรับพวกคุณสองคน
แล้วคุณจะต้องเสียใจที่ไม่เลือกคนเก่งๆแบบฉัน
เดี๋ยวค่ะ ช่วยคืนของที่ไม่ใช่ของคุณมาด้วยนะคะ นายด้วย ยินดีต้อนรับคุณไอซ์เข้าบริษัทของฉันนะคะ
ขอบคุณคุณแอนมากๆเลยนะครับที่ให้โอกาสผมได้ทำงานที่นี่ ผมสัญญาเลยนะครับว่าผมจะทำงานให้เต็มความสามารถเลยครับ เงินเดือนเดือนแรกออก เอาไปซื้อของอร่อยๆให้คุณแม่กับน้องสาวกินดีกว่า
เดี๋ยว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  <sighs> นี่แกจะรีบไปไหนวะ ไม่คิดจะตอบแทนบุญคุณกันบ้างเลยเหรออะ
บุญคุณอะไรกันครับพี่เบย์
เอ้ยก็ไอ้บุญคุณที่ฉันเนี่ยทำให้แกเนี่ยได้ทำงานที่นี่ยังไงล่ะเอาเป็นว่าไม่ต้องพูดอะไรมากแล้วนะ โอนมาให้ฉัน5,000ทุกเดือนก็พอฉันจะรูดซิปปิดปากอย่างดีเลย
พี่เบย์พี่ก็รู้ว่าผมได้เงินเดือนเดือนละหมื่นกว่าเองนะพี่ ถ้าผมให้พี่เดือนละ5,000ผมจะใช้ยังไงล่ะครับไหนผมจะต้องเลี้ยงดูน้องกับแม่อีกอะครับ
<laughs> นี่ ไอ้เรื่องนั้นน่ะมันเป็นเรื่องของแก แต่ถ้าแกยังทำตามที่ฉันขอไม่ได้เนี่ย ฉันจะเอาเรื่องนี้ไปบอกคุณแอนเว้ย
อืม มีเรื่องอะไรกันหรือเปล่า
อ๋อเปล่าครับคือพอดีปกเสื้อคุณไอซ์เขาไม่ค่อยเรียบร้อยครับผมเลยช่วยจัดให้ครับ
ใช่ ใช่ครับคุณแอนใช่ครับ
อ๋อ เออ ถ้าอย่างนั้นก็ดีละ ไอซ์เดี๋ยวไอซ์ช่วยไปพบฉันที่ห้องทำงานหน่อยนะ พอดีว่าฉันมีงานด่วนให้ไอซ์ทำอ่ะ
ได้ครับ คุณแอนจะให้ผมทำงานด่วนอะไรเหรอครับ
เรื่องนั้นเอาไว้ก่อนดีกว่า ฉันอยากรู้ว่าเรื่องที่ฉันเห็นเมื่อกี้ มันเกิดเรื่องอะไรกันแน่
เออ ไม่มีอะไรหรอกครับคุณแอน ไม่มีอะไรจริงๆครับ
ฉันไม่เชื่อหรอก ฉันเห็นว่านายเบเนี่ยเขากำลังข่มขู่นายอยู่ แต่ว่าถ้านายไม่บอกฉันเนี่ย ฉันก็ช่วยอะไรนายไม่ได้ หรือว่านายจะยอมให้นายเบเนี่ยเขาข่มขู่นายตลอดไปล่ะ
ผมเล่าให้ฟังก็ได้ครับ จริงๆแล้วพี่เบย์ เขาเป็นคนทำให้ผมได้เข้ามาทำงานที่นี่ครับ
เอ้ยเอ้ยเฮ้ย
เอาพี่เบ ไปไงมาไงเนี่ยแล้ว นี่มาเยี่ยมผมที่บ้านมีเรื่องอะไรเปล่าเนี่ย
คือฉันจะมาบอกว่าที่ทำงานของฉันเนี่ยมันรับสมัครพนักงานตำแหน่งการตลาดเว้ย ฉันเห็นว่าแกจบมาดังด้านนี้อะแล้วก็หางานอยู่ไม่ใช่เหรอ
ก็ใช่อะพี่แต่บริษัทที่พี่ทำงานอยู่มัน ชื่อดังไม่ใช่เหรอ ผมจบการตลาดก็จริงนะครับแต่เป็นแค่มหาลัยต่างจังหวัดแถมตอนนี้ประสบการณ์ผมก็ยังน้อยด้วยอะ ผมคงไม่หวังไปแข่งกับพวกที่เขาจบสูงๆหรอกครับ
โอ้ยแกจะไปกลัวอะไรวะหัวหน้าฉันเนี่ยเขามีวิธีรับสมัครพนักงานแบบไม่เหมือนใครอยู่เอาเป็นว่าแกแค่ทำตามที่ฉันบอกอะรับรองได้งานชัวร์
จริงเหรอพี่งั้นพี่บอกผมมาได้เลยผมทำได้ทุกอย่างขอแค่ได้งานจริงๆก็พอ
เอาเป็นว่าถ้าแกได้งานแล้วเนี่ยอย่าลืมฉันก็พอ เออ
เรื่องมันก็เป็นแบบนี้นะครับ ผมเองก็ผิดด้วยแหละครับที่ ทำตามที่พี่เบย์บอกอะครับถึงได้เข้ามาทำงานในบริษัทนี้ได้
มิน่าล่ะ ตอนที่ฉันเห็นตอนนั้นเนี่ย ฉันก็นึกว่านายเนี่ยเป็นคนมีสัมมาคารวะที่แท้ เรื่องก็เป็นแบบนี้นี่เอง
นายย้าย แกเห็นแล้วใช่ไหมว่าถ้าแกทำตามที่ฉันบอกเนี่ย แกก็ได้งาน
ขอบคุณพี่เบย์มากๆเลยนะครับพี่นี่มันสุดยอดจริง
คงไม่ใช่อย่างที่เราคิดนะ ดูดูไป นายไอก็เป็นคนที่รู้จักบุญคุณคนดีนะ ดีแล้วแหละ ที่เราเลือกคนไม่ผิด เอาล่ะ นายเองก็ไม่ได้ผิดซะทีเดียว เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าตอนนี้ฉันไม่ทำอะไรสักอย่าง นายก็ต้องตกเป็นเหยื่อของนายเบตลอดไป
ๆแล้ว ผมควรทำยังไงดีครับ
ก็ในเมื่อนายเบเขาอยากได้เงิน นายก็เอาเงินไปให้เขา เดี๋ยวนายเนี่ยไปนัดนายเบให้มาเอาเงิน ส่วนที่เหลือเนี่ยฉันจัดการเอง ฉันไม่เอามันไว้แน่
นี่ครับพี่เบย์เงิน5,000 บาทครับ
ดีมากไอ้น้อง แบบนี้เนี่ยเขาเรียกว่ารู้จักบุญคุณ เอาเป็นว่าวันหลังเนี่ยอย่าให้ฉันต้องมาเตือนแกอีกเข้าใจไหมถ้าแกไม่อยากเจ็บตัว อ่ะแล้วก็อีกอย่างนะ ถ้าเรื่องนี้เนี่ย ไปถึงหูคุณแอนเมื่อไหร่ แกโดนไล่ออกแน่
คราวเนี้ย นายเสร็จฉันแน่ คนที่จะโดนไล่ออกอ่ะ ก็คือแกต่างหากล่ะไอเบ คุณตำรวจคะ จับมันเลยค่ะ
เฮ้ยคุณแอนคุณแอนอะไรของคุณเนี่ยเฮ้ยคุณตำรวจมาจับผมทำไมเนี่ยปล่อยผมนะเฮ้ยฟังผมก่อนดิ
แกยังมีหน้ามาถามอีกเหรอ ที่ฉันให้ตำรวจจับแกเนี่ย ก็ข้อหาข่มขู่กรรโชกทรัพย์ไง คราวเนี้ยแกติดคุกหัวโตแน่ หรือว่าแกอยากจะดูหลักฐานก็ได้นะ เดี๋ยวจะหาว่าฉันเนี่ยปักปำ
เฮ้ย เฮ้ย ไม่ใช่นะครับคุณตำรวจผมถูกใส่ร้ายอะคุณตำรวจ
ไป
เฮ้ย
โรงพัก
ขอบคุณคุณแอนมากจริงๆนะครับที่ช่วยผมเอาไว้ ผมไม่โชคดีจริงๆเลยครับ ที่มีเจ้านายดีอย่างนี้ถึงแม้มันจะเป็นเวลาสั้นก็ตามครับ
เอ้า แล้วทำไมนายพูดแบบนี้ล่ะ นายจะไปไหนหรอ ฉันยังไม่ได้บอกเลยว่าฉันจะไล่นายออกอ่ะ
อ้าวแต่ว่าผมทำผิดนะครับ
ฉันแยกแยะออกนะว่าอะไรเป็นอะไร ถึงนายจะเข้าบริษัทฉันอย่างไม่ถูกต้องซะทีเดียว แต่ว่าระยะเวลา1 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยฉันก็เห็นนายเนี่ยตั้งใจทำงานอย่างเต็มที่ เอาเป็นว่าฉันจะให้โอกาสนายเนี่ยได้แก้ตัวด้วยการทำงานที่บริษัทฉันจนกว่าจะครบกำหนดทดลองงานแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราค่อยมาว่ากันตกลงไหม
ตกลงครับ ขอบคุณคุณแอนมากๆเลยนะครับ
ได้แล้วก็ไปสิ จะมานั่งเกะกะทำไมเนี่ย ไป
พี่บิวเปิดประตูให้หน่อยครับ
ป้า เปิดประตูให้น้องชายฉันหน่อยดิ อ่ะยังอีก มองอะไรเนี่ย บอกให้ไปเปิดก็ไปเปิดดิ
ชักช้าสมกับเป็นคนแก่จริงเลยนะป้าเนี่ย ทีหลังก็มาเปิดให้ไวๆหน่อย ผมยืนรอจนปวดขาหมดแล้วเนี่ย ลมเสีย โอ้โห กับข้าวน่ากินจังเลยพี่วันเนี้ย
ก็เออสิ ฉันก็เลยชวนแกมากินข้าวที่บ้านนี่ไง ป้า ไปเอาข้าวเอาน้ำมาให้น้องชายฉันหน่อยสิ
เร็วๆดิป้าหิวแล้วเนี่ย พี่นี่โชคดีจังเลยนะมาเป็นแม่บ้านแต่ไม่ต้องทำงานเพราะว่าแม่ของเจ้านายทำให้หมดแล้ว
ก็ใครใช้ให้ป้ามันโง่เองอะ
เออ เออว่าแต่พี่ทำไงเหรอป้านั่นถึงยอมทำตามคำสั่งพี่อะ
ก็ไม่ได้ทำอะไรมากหรอกนะ ก็แค่ขู่เบาๆ นี่ ป้าฟังฉันนะถ้าป้าไม่ทำตามที่ฉันบอก ฉันจะวางยาลูกชายป้า ยาแค่หยดเดียวเนี่ยก็สามารถส่งลูกชายป้าเนี่ยไปสวรรค์ได้แล้ว ป้าจะลองดูก็ได้นะ กว่าป้าจะไปบอกลูกชายป้าเนี่ยป่านนั้นลูกชายป้าก็คงจะตุยไปแล้วก็ได้นะป้า นี่ ถ้าป้าไม่อยากให้ฉันทำนะ ป้าก็ต้องทำตามที่ฉันบอกเข้าใจไหม
อ๋อแบบนี้นี่เองงั้นก็ดีเลยดิพี่ ถ้าตอนเจ้านายพี่ไม่อยู่ก็เท่ากับว่าพี่ก็เป็นเจ้าของบ้านหลังนี้เลยดิ
อืม ก็ประมาณนั้นแหละ อืม
ขอบใจ
เอา เสร็จแล้วเนี่ยก็ไปทำอย่างอื่นสิผ้าที่อยู่ในเครื่องซักผ้าเนี่ยเอาไปตากด้วย ไป กินกินกิน
โอ้ นุ่มจัง เตียงคนรวยมันเป็นแบบนี้ไงวะเนี่ย โอ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะไรของป้าเนี่ยก็แค่ดูเองจะห่วงทำไมวะ
เฮ้ย มีอะไรเนี่ยดีม
เปล่าพี่ฉันกะจะมางีบหลับซะหน่อยแต่ยายป้านี่ดิสงสัยจะห่วงห้องนอนลูกชายมันอะ
นี่ แกไม่ได้หยิบอะไรของเจ้านายฉันไปใช่ปะ
เฮ้ยบ้าใครจะไปทำแบบนั้นล่ะ อันนั้นอ่ะมันนิสัยเก่าฉันเดี๋ยวนี้ฉันไม่ทำแล้วฉันเป็นคนดีแล้ว
ห้ามเลยนะไม่งั้นฉันซวยแน่
รู้แล้วนะพี่
เฮ้ย แกรีบกลับไปได้แล้วป่ะเดี๋ยวเจ้านายฉันกลับมาแล้ว
โอเคโอเค
นี่ป้า ห้ามเลยนะ ถ้าป้าไม่อยากให้ลูกชายของป้าตกอยู่ในอันตราย ก็อยู่เฉยๆทำเหมือนว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นเข้าใจไหม ถามว่าเข้าใจไหม จำไว้นะป้าทำตามที่ฉันบอก
กลับมาแล้วครับ
สวัสดีค่ะคุณตั้ม ฉันเตรียมอาหารมาให้คุณตั้มเยอะเลยค่ะนี่คุณแม่ก็รอทานข้าวอยู่นะคะ
อืม วันนี้ทำอะไรกินครับเนี่ยโหน่ากินทั้งนั้นเลย
ของโปรดของคุณตั้มทั้งนั้นเลยค่ะ ทำงานมาเหนื่อยๆทานข้าวก่อนนะคะฉันเตรียมข้าวไว้ให้แล้วค่ะ
กินเยอะๆเลยนะครับแม่ แม่ครับค่อยๆกินก็ได้ครับแม่ นี่แม่ไม่ได้กินข้าวมาทั้งวันเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะวันนี้คุณแม่ของคุณตั้มนอนทั้งวันเลยค่ะบิวปลุกมาทานข้าวเท่าไหร่เนี่ยก็ไม่ยอมลุกเลยนะคะ
จริงเหรอครับแม่ แปลกจังเลยนะครับปกติแม่หิวบ่อยจะตาย อีกอย่างแม่ก็ไม่ค่อยนอนกลางวันด้วยนะครับ
สงสัยคุณแม่คงจะเพลียมั้งคะแหมคุณตั้มนอนกลางวันแค่วันเดียวเองอะคงไม่เป็นไรหรอกมั้งคะ ใครเนี่ยโทรมาขัดจังหวะจริงๆเลย ฮัลโหลค่ะคุณตั้ม
เออบิว เดี๋ยวจะมีช่างเข้าไปเปลี่ยนหลอดไฟนะ เดี๋ยวรอไปเปิดประตูให้เขาด้วย
อ๋อ ได้เลยค่ะเดี๋ยวบิวจัดการให้ค่ะ ป้า เปิดประตูให้ช่างหน่อยช่างเขามาเปลี่ยนหลอดไฟ ตามสบายเลยนะคะ เอาป้าถูพื้นต่อสิ
ว้าว วันนี้มีอะไรกินบ้างนะ
แหม มาตรงเวลาจริงๆนะแกเนี่ย ป้า ไปเอาข้าวเอาน้ำมาเสิร์ฟน้องชายฉันหน่อยสิ
ดีจังเลยนะพี่ จากที่เคยเป็นคนใช้ ตอนนี้ดันมีคนใช้ส่วนตัวทั้งนั้นอ่ะ
ป้า เสร็จแล้วเนี่ย เอาขยะในครัวไปทิ้งด้วยนะ ไป แถมคนใช้นะ ยังเป็นแม่ของเจ้านายอีกอะ
ป้าแกคงกลัวนะพี่เนาะ กลัวว่าลูกชายมันจะโดนวางยาพิษตามที่พี่ขู่ไว้อะ
ยาผงยาพิษอะไร นั่นมันก็แค่ยาหยอดตา แต่ป้าแกดันโง่เชื่อดิ
ก็คนมันห่วงลูกอะพี่ แล้วป้าแกก็โง่ขนาดนั้น จะไม่เชื่อได้ไงล่ะ อ๋อพี่ช่างมาซ่อมไฟเหรอ
อืม คุณตั้มเขาให้ช่างมาซ่อมอ่ะ อย่าไปสนใจเลย กินดีกว่า
มีตั้งหลายเรือน แบ่งให้ฉันไปขายเสื้อเรือน จะเป็นไรไปวะ
นี่คุณทำอะไรครับ
เออ ฉันจะทำอะไรก็เรื่องของฉัน นี่มันห้องนอนของฉัน
ห้องนอนของคุณ แล้วทำไมต้องทำตัวลับๆล่อๆด้วยครับ
บอกว่าห้องนอนของฉันก็คือห้องนอนของฉันอยู่วะ พูดไม่รู้เรื่องไง
เกิดอะไรขึ้น แกทำอะไรอ่ะ เอาไปไว้ที่เดิมเดี๋ยวนี้เลย เฮ้ย ส่วนนายถ้าจะเปลี่ยนไฟก็ไปเปลี่ยนห้องอื่นก่อน ไป
ครับ
ไอ้ดิม นี่แกขโมยนาฬิกาคุณตั้มเหรอ
โหพี่บิว ขโมยไปแค่เรือนสองเรือนเขาไม่รู้หรอกนะ
ไม่ได้ ถ้าคุณ ตั้มรู้ขึ้นมาฉันก็ตกงานนะดิ
พี่บิวเมื่อวานอ่ะผมขโมยไปตั้งเรือนหนึ่งไม่มีใครรู้เลย
อะไรนะนี่ แกขโมยนาฬิกาไปเรือนนึงแล้วเหรอไอ้ดิว
เรือนนั้นอ่ะฉันขายได้ตั้ง150,000เลยนะพี่
150,000
ใช่พี่ฉันถึงกลับมาเอาอีกนี่ไง นี่พี่บิวพี่อยากเป็นคนใช้ไปจนตายไงในเมื่อเราสองคนน่ะก็รวยได้ โดยการเอาของมันไปขายไง
เฮ้ย แล้วถ้าเกิดว่าถูกจับได้อะ
ไม่มีทางโดนจับได้หรอกพี่ถ้าเกิดเราโยนความผิดให้คนอื่นอ่ะ เช่น ไอ้ช่างไฟนั่นไง
ป้ามองอะไรเนี่ยรีบเอาจานไปเก็บแล้วก็ล้างด้วย เร็วๆ
เออพี่บิวฉันกลับก่อนนะเดี๋ยวตังค์ฉันโอนให้นะ
อืม
ตำรวจ
เออ คุณตำรวจมาทำไมที่นี่คะ
ผมเป็นคนโทรตามมาเองครับ
คุณตั้ม
แปลกมากนะบิว ที่กล้าขู่แม่ฉันใช้งานแม่ฉันเหมือนทาสเนี่ย หนำซ้ำยังเอาน้องชายเข้ามากินข้าวในบ้านแล้วก็ยังมาขโมยของฉันอีก
คุณตั้มรู้ได้ยังไงคะ แม่บอกคุณตั้มเหรอคะ
แม่ผมไม่ได้บอกหรอกครับ ผมรู้ด้วยสัญชาตญาณตัวเอง ตั้งแต่ที่แม่ผมมีอาการแปลกๆเนี่ย จนมาถึงจุดหนึ่งที่ผมต้องปลอมตัวเพื่อมาพิสูจน์ เพราะว่านาฬิกาผมหายไปเรือนหนึ่ง
เฮ้ยนาฬิกาหายไปไหนเรือนนึงวะ ไม่ใช่แม่แน่ๆ หรือว่าจะเป็นบิว
เท่านั้นยังไม่พอนะครับ ไอ้หัวขโมยนี่มันยังย้อนรอยกลับมาขโมยนาฬิกาผมอีก แถมคุณยังเป็นผู้สมรู้ร่วมคิดด้วย คุณตำรวจครับลองค้นตัวมันดูครับ
ครับ
คุณตำรวจครับ ผมขอแจ้งความจับมันข้อหารักทรัพย์ แล้วก็แจ้งความจับพี่สาวมันข้อหาเป็นผู้สมรู้ร่วมคิด
โถ่เว้ยไอ้ดิมฉันต้องมาซวยเพราะแกนะหืม
อย่าโทษคนอื่นไปเลยบิว นี่ถ้าแกไม่คิดทำเรื่องชั่วๆกับแม่ฉันตั้งแต่แรกเนี่ยแกก็คงไม่ต้องมาพบจุดจบแบบนี้หรอกคุณตำรวจครับ พาตัวสองคนนี้ไปเลยครับ
ครับผม ไป
ปล่อยปล่อยฉันไม่อยากโดนจับปล่อย ปล่อย แม่ครับ ผมขอโทษนะครับแม่ที่ปล่อยให้แม่โดนรังแกมานานขนาดนี้ต่อไปเนี่ยถ้าตั้มจะจ้างใครมาดูแลแม่ตั้มจะดูให้ดีก่อนนะครับ ขอโทษนะครับแม่